สะออนสิแลกเงินพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้เท่าไหร่ โรงเรียนก็บ่ได้ มินิมงมินิมาซ่า ไป โอ่งมังพี่น้องเนี่ย ไก่นะ
เราไปพันได้บ่
ฮะ ได้ไก่หลานเลย โอเคพี่น้อง เด้ ลายเนาะมีแต่ตัวใหญ่
ซื้อไปนะ
ใหญ่เลย
นี่
ตอนนี้ก็สิมีแต่
ให้ลูกได้
ยังถามหาลูกผัวก็ได้อยู่เลยเนี่ย
เอาอยู่เอาโทษเลย
ว่ามีคนเอา
ซื้อใหม่เด้อนะ
เออขอบใจเด้อพี่น้องหมู่ขายหมักตาลเขาถามว่าได้ลูกหรือยังผัวเราได้อยู่แล้วเนี่ยแต่ลูกจักคนแล้ว
ตามไปเลยเฮ้ย
สามแล้วอ่ะโอ้ยแล้วสิตามไปน้ำล้างซะนะแต่พื้นงามๆว่าพื้นเท่าไหร่ก็ท่าน
ทางนี้ห้า
500,000บ่
500,000เอาสี่กับตัวนี้หก
600,000
รู้สึกเรียกละล้าน
1,600,000อันเดียวพี่น้องไม่เลยค่ายนี่แหละอีหนึ่งหา FC มาถามเพิ่นหลายคนอยู่ สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสดีมคือเก่าเนาะ พี่น้อง พี่มาฮ้อนกระดอกเนี่ยอยู่ใส่ก็ฮ้อนนะแม่อากาศนะฮ้อนๆนะพี่น้อง สิไปมื้อหน้ากะย่านมีเรื่องเมาแดดตะกอก หาสมัครตากกอกใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใส่ก็ฮ้อนนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้น่ะมีลมอยู่แต่ว่าลมน่ะลมชีแบบอายแดดนะหรือว่าพายุเข้าบ่ บ้านพี่น้องฮ้อนคือกันอยู่บ่พี่น้องบ้านสดีพี่มาฮ้อนแต่แบบ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ลมพัดมาน่ะฮ้อนวูๆนะแม่เนาะ ลมแดดนะพี่น้อง ตอนนี้สดีมกำลังเตรียม ถาเสาอ่อนอยู่พี่น้องสิพากัน เขาไปในเมืองเนาะไปซื้อสุดให้เจ้าอิงเจ้าอิงอยากได้สินอะไรก็เสือแพทย์ตัดเด้แบบที่สดีมใส่ไปวัดไปว่าเด้ กำลังสิไปเบิ่งแพเนาะว่าอันนี้ ว่า เชื่อร้ายน่ะเด็กหน่อยนะเขาก็อยากใส่ค่าหนึ่งแหละพี่น้องเพราะว่า เห็นแบบเห็นเอื่อยใส่ก็อยากใส่อะนะ ก็เลยว่าสิพากันเข้าไปในเมืองเนาะกับดอกแขวรุดสิไปใส่ดอกแขวเนาะพี่น้อง อากาศได้ยินหลายๆคนถามว่าฝนตกอยู่บ่ตกเทื่อเดียวตั้งแต่ตอนชะดีบเอาลงที่ว่าไปเก็บหอยเนาะแม่เนาะที่ไว้แห้งนะแล้วก็บ่ได้ตกเลยพี่น้องเอ้ย ตกเทื่อนั้นแหละปีนี้นะบักม่วงอิหยังก็ บ่ค่อยเป็นหมากเจ้าว่าฝนบ่ดีแล้วเนาะแม่เนาะมันเกี่ยวกันอยู่บ่แม่
โย
บ่ตกมาปีนี้นะอากาศนะร้อนร้อนกว่าแต่เก่าหลายพี่น้อง เมื่อวานนี้มัน44พู้นจักเนาะแม่เนาะ
อ่ะ
ความร้อนน่ะ แบบสมมุติคนไปเฮ็ดงานอยู่กลางแดดน่ะต้องพยายามเข้าร่มพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วก็เข้าร่มเพราะว่ามันบ่คือแต่กี้หั้นนะ แต่ว่าตอนนี้น่ะลมอยู่แต่ว่าลมน่ะแดดยังบ่แรงปานใดบัดตอนสวยๆมาตอนเที่ยงมาแล้วลมแดดเนาะที่ว่าเข้ามาน่ะ มันสิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสดิมกำลังสิไปกับสาวอ่อน นี่แม่บอกกะทินนั่นน่ะ ขี่รถจักรไปนะแขนออกหอนหมดพี่น้องซิบเสื้อกับซิบแตกแน่ เสื้อก็ห่างพี่น้องกางเกงก็ยังขาดเข้า <laughs> อะไรแม่มันก็เป็นนี่ ซิบแตกพี่น้อง เบิ่งสิพยายามใส่ก่อน คนก็ห่างกางเกงก็ยังขาดเข้า บัดจังหวะได้ก็ได้บัดจังหวะแตกก็แตกซิบหั่นน่ะแม่
เออหูนี่หูหันสุดแล้วนะ
ดูดิถอดออกก่อนเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็ได้ใช่ไหมเป็นแบบนี้สไตล์แบบกวนใจนะพี่น้อง ซิบเลย
เอาไว้ได้มาจะว่าจกหมอแล้วจ้ะ
เตรียมหมวกกันไปโทษขาสะอ่อน นี่ ใส่หมวกกันเนาะเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้อง ไปเด้อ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  ถาสะอ่อนนั่งเฮิงนะพี่น้องเนี่ยยังหาหลอกหาแหลงอยู่
ก็ สินะสิมันแพงนะ
หาหลอกหาแหลงอยู่ ไปเบิ่งเหรอว่ามันเป็นแบบใด
เดี๋ยวว่าของเด็กหน่อยกินได้หัวสามโตแล้ว
เออเสือน่ะได้3ตัวแหละ สิไปในเมืองเด้อพี่น้องจ้า อ่อน หนาวบ่หรือร้อนที่ใส่เสื้อจำคอแท้
แดด
แดด ไปเด้อพี่น้องลุยๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ให้สะอ่อนพาพี่น้องแต่ว่าบ่ให้เพิ่นขับไว เพราะว่าสะเดียมสิอันนั้นเด้ สิถ่ายคลิปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแล้วสิลงเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาน่ะ คือแบบว่า มันบ่คือยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยนะ จักหน่อยก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ข้าวเขียวเต็มข้าวกำลังงามนี่ ສະອອນຊິແລກເງິນພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນກັນວ່າຊິໄດ້ເທົ່າໃດ 1000 ບາດ 658,000 ສະອອນໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ.
ຕອນນີ້ຢູ່ແຖວບ້ານສະດີມກໍມີລົດແທັກຊີເດີພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຄັນຂຽວໆເນາະ ທີ່ຈອດຢູ່ກັບເຂົາເຈົ້າກຳລັງຂີ່ມາຫວ່າງຫັ້ນ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເດີນທາງເຂົ້າໄປໃນເມືອງເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິພາຊົມບັນຍາກາດຕົວເມືອງສະຫວັນນະເຂດໃນປັດຈຸບັນນີ້ເດີ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຊື່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິສາມາດໄປທາງໂຮງໝໍແຂວງ ລ້ຽວຂວາກໍໄປທາງອອກທາງເຊນອກເຊໂນ ໄປຕະຫຼາດສາມັກຄີໄຊກໍໄດ້. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດແຖວທາງຄົກໃຫຍ່ <laughs> ສະດີມເອີ້ນວ່າຄົກໃຫຍ່ ອ່າງເກັບນ້ຳປະປາພີ່ນ້ອງ ແຖວຄ້ອຍດົງດຳດວນ ໂພນ ຈັກໜ້ອຍກໍລົງໄປຮອດໂພນສະຫວັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່ອນເຂົາເຈົ້າຂາຍເຂົ້າຈີ່ຫຼາຍໆຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງລົງຄ້ອຍໂພນສະຫວັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຖວນີ້ກໍຊິເປັນເສັ້ນຊື່ໄປກໍຊິໄປໂຮງໝໍແຂວງ ຖ້າໄປທາງຕະຫຼົງຕະຫຼາດກໍຊິມີທາງລົງທາງລ້ຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຖວນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍຊິມີຮ້ານຂາຍຢົງຂາຍຢາ ມີມິນິມົງມິນິມາດ ມີຮ້ານຂາຍຂອກຂາຍຂອງ ຂາຍລົງຂາຍລົດເນາະ. ເສັ້ນນີ້ກໍເສັ້ນ ກໍບ້ານເຮືອນກໍຊິເປັນປະມານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະດີມາເກັບພາບບັນຍາກາດມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນເນາະ. ນີ້ທາເກັດມັນກະເປັນມິນິມາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນັ້ນກະລ້ຽວຊ້າຍກະຊິໄປໂຮງຮຽນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຊິມີຮ້ານຂາຍຢົງຂາຍຢານີ້ແຫຼະ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ ລົດລາກະຊິຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ສະດີມກໍກຳລັງຊິລ້ຽວຂວາເພື່ອວ່າຊິໄປທາງຕະຫຼາດເນາະ. ຖ້າຊື່ໄປກໍຊິເປັນໂຮງໝໍແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງພີ່ນ້ອງເດີ. ເສັ້ນໄປຕະຫຼາດໃຫຍ່ ບໍ່ທັນດອກໄຟຂຽວນະ ມັນຊິເບິດແລ້ວ ມັນ 30 ວິ ແນມໄປເຫັນໄຟຂຽວ ພີ່ນ້ອງ ໄຟແດງ 84 ວິ 83 82 ໄຟຂຽວ ໄຟຂຽວ.
ເສັ້ນນີ້ກໍຊິເປັນເສັ້ນລວມເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຮ້ານຂາຍໂທລະສອກໂທລະສັບ ຮ້ານຂາຍເສື້ອຜົງເສື້ອຜ້າຫຼາຍເນາະ. ລົດກໍຊິຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນນີ້ເນາະ. ຄົນໄປມາຫາສູ່ໄປແບບລົດກໍຊິແລ່ນຕະຫຼອດເດ້ເນາະ ເຮົາກໍຂີ່ລະມັດລະວັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເສັ້ນທາງນີ້ກໍຊິເປັນປະມານນີ້ ບ້ານເຮືອນເຂົາເຈົ້າກໍຊິເປັນປະມານນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ມີຮ້ານຄ້າຂາຍແນວຢູ່ແນວກິນ ກໍຊິເປັນປະມານນີ້ລະ. ຕອນນີ້ສາວດີມກັບສາວອອນກຳລັງຊິເດີນທາງໄປຕະຫຼາດເນາະພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນນີ້. ແຕ່ວ່າມັນກໍສາມາດໄປໄດ້ຫຼາຍເສັ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຫຼັກໆເລີຍທີ່ລະສາວດີມມາກໍຊິມາເສັ້ນທາງນີ້ເນາະ ກໍເລີຍເອີ້ນວ່າເສັ້ນລວມ ເສັ້ນລວມທາງໄປຕະຫຼາດເນາະ. ມີຮ້ານໂທລະສອກໂທລະສັບ ຂາຍເຄື່ອງໃຊ້ໄຟຟົງໄຟຟ້າ ຂາຍເສື້ອຜົງເສື້ອຜ້າ ມີ ทาเก็ตเนาะ โอเพ่น 24/7 มีมินิมาร์ทพี่น้อง เส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นລວມອີກເສັ້ນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຂອງຂາຍຫຼາຍ ມີມິນິມົງມິນິມາດ ມີອັນນີ້ກໍຊິເປັນສວນຫຼ້າໝໍ້ໄຟ ມີທະນາຄົງ ທະນາຄານເນາະ ຮ້ານຂາຍໂທລະສັບ ສູນລວມແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃຜມາເສັ້ນນີ້ເນາະ ຂາຍຫຼາຍຢ່າງຢູ່.
ມາຮອດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າເຮົາຊິໄປຕະຫຼາດເຮົາກໍຊື່ໄປ ຖ້າຢາກລ້ຽວໄປທາງເສັ້ນແຄມຂອງກໍໄດ້ ລ້ຽວຊົງລ້ຽວຊ້າຍ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປທາງຊື່ແລ້ວກໍໄປທາງນີ້ ຕາມໄປເລີຍ ຕາມໄປ ຕາມໄປ ສະຫວັນວິລະເຊໂປນ ເອົາ ເຄື່ອງເຂົາເຈົ້າເຕັມນະ ຄືຈັ່ງວ່າແລ້ວວ່ານ້ຳມັນກໍແພງເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າກໍອັດເຕັມເລີຍເພື່ອຊິໄປ. ແຖວນີ້ກໍຊິມີເນຍ ຮ້ານຊານົມສະຫວັນມາພັກກິນ ຊານົມສະຫວັນກິນ ທາກົງ ທາຈອກ ທາເກັດ
ໄປໃໝ່
ມິນິມົງ ມິນິມາດ ຊາ
ຮະ?
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍໃກ້ຊິຮອດນີ້ເນາະ ໃກ້ຊິຮອດຕະຫຼົງຕະຫຼາດເຮົາແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດຕະຫຼາດແລ້ວ ນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດໃໝ່ນະ
ຈອກໄປທາງໜ້າ
ໄປ ໂອ່ງມັງພີ່ນ້ອງເນຍ ຢູ່ເມືອງຊົນນະບູລີ. ອັນເດ້ ອັນນີ້ຄິວລົດໄປຕ່າງປະເທດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຕອນນີ້ສາວດີມກັບສາວອ່ອນກະກຳລັງຊິລ້ຽວເຂົ້າຕະຫຼາດເນາະ ຊື່ວ່າຕະຫຼາດເຊົ້າສະຫວັນໄຊເນາະພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດສະຫວັນໄຊ ຕະຫຼາດໃຫຍ່ສຸດໃນແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ມີເຄື່ອງຂອງຂາຍສົ່ງຂາຍຍ່ອຍ ມີຄິວລົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າໄປແຕ່ລະຕົວເມືອງໃນແຂວງສະຫວັນນະເຂດນີ້ ທີ່ສາວດີມມາໝ່ອງນີ້ ສາວດີມກໍຊິໄປຜາກລົດຈັກກ່ອນເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິມີບ່ອນຜາກລົດຈັກ ຜາກລົດໃຫຍ່ເນາະທຸກຄົນ ນີ້ ຜາກລົດຈັກກະລາຄາກະ 2000 ກີບເນາະທຸກຄົນ.
1,000 ໄດ້ເທົ່າໃດ? 658,000 ບາດ 658,000 ເດີພີ່ນ້ອງ ເຣດເງິນ. ໂອ້ ສະຫວັນປາກຊ່ອງ ຄິວລົດເນາະ ອັນນັ້ນໄປພະລານສະຫວັນ ຄິວລົດ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຂຽດ
ຂຽດນ້ອຍຂາຍໄດ້ແມ່
ຖ້ວຍ 15,000 ໝາກກຣອງ ຊິມີບໍ່ວ່າແມງແຄງ ປາດຸກພີ່ນ້ອງ ຜັກຫຍ້າຂາວຂຽວ. ຂຽດນ້ອຍ ຂຽດນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຍານາງ ບໍ່ມີແມງແຄງເນາະ ແມງແຄງບໍ່ມີບໍ່?
ແມງແຄງບໍ່ມີ.
ມີແຕ່ໄຂ່ມົດແດງ.
ອັນນີ້ນະ ໂຊງເກີນອັນນີ້ນະ
ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຫວາ ນາງອ່ອນ แพงเนาะ ปิ้งไก่ก็มีนะเด้ ปิ้งไก่
ไกลว่ะ
ไก่บ้านมันเลยค่ะอันเด้ไก่นี่
แต่ว่าไกลพันได้กว่า
ฮะ เด้ไก่หลานเลย <laughs> เด้พี่น้อง ไก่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  ไปซื้อผสมมั้งอ่ะเรียกปลาหน่อยนะ สะอ่อนซื้อปลาสมมีหลายแบบนะ แบบตอนแบบโตแบบนี้ก็มีพี่น้อง สะอ่อนผันมักปลาหน่อย <laughs> แบบสมปลาหน่อย ไป ได้อ่อนปลาแดก หัวปี อ่อนมาตัวได้แม่น่ะ อันนั้นตัวมันแก่บ่หรือว่าตัวเพียตัวเป็นแต่ดอก
คนกับมักก้านบางคนกับมักดอกมันเด้
แม่นบ่ มัดคือซ้ำเดียวบ่หรือไว้ด่ะ
มัน5,000เบิดมักจะได้ก็เอา
อ่อนจับเสื้อเด้อ งามน่ะ เออเดี๋ยวเอาสองมัดเดี๋ยวนะ เออ ผักกาดจอง <laughs> วันละข้างผักขี้เล็กอะ ผักกาดจอง 15,000ผักก้านจองก้านจูงอู้ตลาด โอ้ ป่าพี่น้อง มักตอกมักตองก็มี แม่มะขาม บ่มีเนาะแท้เนาะ เออ บ่มีแมงแคงนะแม่
แมงแคง
แมงแคง <laughs> หาแมงแคง ทางเผือก มีแต่เขียด กับไข่มดแดง ข้าเจ้าอยากกินแมงแคง ข้าเจ้าอยากกินแมงแคงอันนี้ก็บ่มีพี่น้องมีแต่เห็ด กระป๋อมก็มี บ่มีซ้ำ ตอนนี้ก็สิมีแต่ อ่อนอ่อนลองโทรถามก่อนมีแต่แมงแคงใหญ่ โทรหาดู พี่น้อง แมงแคงมีแต่ว่ามันตายแล้ว ป้าก็มี
โทรแล้วนะ
โทษละ
ติด
ป่าก็มีพี่น้องปลาหน้านา อู้ทางนี้ให้ปลาหลาย
ก็ปิดอ่อนดีป่ะ
เออกระยาอะไรสมันตายละ เทโซนในคล้ายปลา บอคนละอัน ปลาตองพี่น้อง
ซื้อไปนะ
ใหญ่เลย
หนีบกิ้วกันบาทนึงประมาณหนักหัว
ปลาดุก เด้ หลายเนาะมีแต่ตัวใหญ่ ถามเบิ่งเลย ถามเบิ่งโลดพี่น้อง ปลาหลายๆ ปลาโคด ปลาก็มีเนาะปลาของ
แล้วก็ว่าได้
น้ำอ้อยน้ำตาล
เอา
มันเที่ยงอ่อน
มา
กำลังเกิดความสงสัยว่าคือเหี้ย <laughs> มันเรียกว่าแม่นน่ะ
มาเที่ยว
เออหมาเขี้ย ไก่ก็มี ซื้อส่งมาให้พญาดอนพี่น้อง สองตัว พี่น้อง <laughs> ขายหมักตาล
เป็นเด้อเดี๋ยวนี้
ฮะ
เป็นวะ
บอกลูกค้าว่าถาเด้อสิ <laughs>
ใจเย็น
ใจเย็นๆเด้อฉันนะ ถ้าแม่ค้าถ้าละเสียนบันไดว่าฉัน
ต้องพันมานี่ได้
นั่นนะ
กูเทือพันแต่หมกปาก
เออ
ต้องพัน
ซื้อหมักตาลเด้อพี่น้องถุง10,000แม่ค้าเพิ่นว่าหาก็มาปาดมื้อนี้
ก็ต้องเย็นปาก
<laughs>
แซ่บ กินมาได้ มีขากันเยี่ยน
แม่ค้ากำลังเหียดเบิ่งอยู่ หมักตาล เอาเองเลยถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งถุงหนึ่ง
ไปเบียบไปเฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ย
อยู่เฮือน
อยู่กันแน่ก็สบาย
<laughs> อยู่เฮือน
ได้ลูกแล้ว
เฮ็ดบ่ยัง ถามหาลูกผัวเท่าได้อีเด้อเนี่ย
เอาอยู่เอาโทษเลย
<laughs> บ่มีคนเอา <laughs> เออขอบใจเด้อ
ตืมไห่เด้อนะ
พี่น้องหมู่ขายหมักตาล เขาถามว่าได้ลูกหรือยังผัวเท่าได้อยู่เด้อเนี่ย แต่ลูกจักคนแล้ว
ตามไปเลยเฮ้ย
สามแล้วบ่โอ้ยแต่สิตามไปน้ำล้างซั่นนะ <laughs> เป็นพาหมักตาลพี่น้อง
มา
สามคนแหละเพิ่นว่า
แล้ว
สดดิบยังหาพออยู่เด้อพี่น้อง <laughs> หมักตาลสดอ่อนๆเนาะ ไปอันนี้บอกไปขึ้นเอาเองไหมมันคือบักพร้าวเลยเนาะ
เปล่าว่าจะมาหาการมาพัดก่อน
เออ
หรือแต่มาข่าวอะไรมันก็เป็นเฮ้ย
แม่นเลยหรือว่ามันแห้งแล้งบ่ <laughs> บักพร้าวก็บ่อยากเป็นเพิ่นก็เลยขายหมักตาลนี่เนาะแม่ค้าบักพร้าวขายหมักตาล
เปล่าเรียนมาสี่เลย
<laughs> เออ ส่วนหลายอะทางพระธาตุโพนน่ะเขาจะเอาไปเหมาเอาเป็นต้น เจ้าก็พาอยู่ทางหลัง ซื้อน้ำก็ต่อคิวเด้อ <laughs> โอ้ พี่น้องสินไม้มาเลยพื้นงามๆ โทรหาละ โทรหารอด
เว้าเวียกอยู่จ้ะ
ว่าเวียกยะ <laughs> บ่แม่นแหละ อันต้นเท่าใดน่ะ 2 แมตรอะ ตอน 70 เด้อ่อนสีชมพูทางนี้ ชมพูแก่เด้อ่อน อันนี้ชมพูอ่อนนะสีแบบ
มันสิมีบัวเกินเลย
อันเด้เออบัว
งามเลย สี
เดี๋ยวก็มีบัวแบบนี้ เออสีชมพูอ่อนนั่นแหละฉันนะ
ชมพูอ่อนตัวนั้นก็งาม
เด้ทางบัว ทางสวนนั้นเบิ่งเด้อ
นี่นะ
ซื้อมาให้สาวอิงอิง สินไม่แต่พื้นงามๆว่าพื้นเท่าไหร่ก็ทาง
ทางนี้
500,000บะ
สี่กับตัวนี้หก
600,000
รู้สึกเรียงละล้าน
1,600,000อ่อนบัดแต่งงานมาซื้อเด้อ <laughs> ซื้อแพร่เบียง <laughs> บัดแต่งงานได้ตอนนี้หาพอไว้อยู่มาแต่
เอาสีเดียววะ
ถ้าน่ะซาแล้วไว้ด่ะ
ใส่หล่อ
บ่ไปให้เด็กหน่อยนะเด็กหน่อยหากะ6-7 ปีนะเดี๋ยวโทรหาแม่เพิ่นก่อนว่า
นี่ก็งามเด็กน้อยกับสีตัวนี้ เขียนเข้ามาเว้ย ตัวนั้น 280,000
280,000 สินเสียงควง
มันมีแบบ
โอ้เครื่องลายฮะ
เอาสีได้
แม่น้อยโทรมาแล้วพี่น้อง เอาสีได้ไปเห็นหน้าเจ้าของ
แม่มันคือบ่เห็นเดียวสัญญาณบ่ดีเดียว
เอาสีได้ชนะเด้สีบัวอ่อน
ได้ไหม
นี่บัวตัวนี้งามเดี๋ยวเขาจะเอาให้ดู
เด้ให้แม่ค้าจะเจ้าให้เบิ่งกันเด้มีสองบัวแบบนั้นหรือบัวแบบอ่อนๆแบบนั้น เด้บัวแบบข้างๆมาชนะเบิ่งเด้อค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นบัวหวาน
อยู่ในกล่องมันสีแปลกๆเด้อมันเพี้ยนๆในใดก็บ่ฮู้ว่ะเนี่ยเบิ่ง
ตัวนี้บัวหวาน
บัวหวานอัน พี่น้อง พาเลาะโซนนี้ขายอันนี้ ไปหาเมเลือดปะ นำไปอ่อน ใหญ่ให้ตลาด ขอเอากัน ขนมนมเนย โอ้คือมันแดดซะ เรียกพี่น้องไม่เลือดขายข้าวปุ้นได้เนี่ย E15 ผู้ขายขนาดหารแล้ววะ เที่ยขายดีแท้ ไม่เลือดมันขายดีนะพี่น้อง ขายแล้วมันนี่ ฮะ
แม่ซื้อให้ยิงอ่ะ
ร้านใจที่ดีใจแล้วเนี่ย อ้าวมันทันละมี ซิน
ยิงก็เสือไหม
เขาเสียไหม
บ่ยิ้มให้มั่ง
เดี๋ยวพี่น้องตลาดง่าย
อันนี้ 70อันนี้140,000
200,000แล้วเบิดอ่ะ
เพิ่นก็ซื้อนี่บ่
น้าสาวเลือกแล้ว
ที่ชมพูค่ะก็มีแบบนี้
โอ้ยงอไม่เห็นเลยอ่ะแล้วว่าอาซินี่ อันเดี๋ยวพี่น้องไม่เลยขายนี่แหละ E15 FC มาถามเพิ่นหลายคนอยู่ เสียอยู่ไปเลยบักตัน ไปตืมไห้ซ้ำตาหมูได้เป็นอย่างเดียวมันขายบักพร้าวเลยมันขายบักตาล แม่เลยกินหมักตาล ยังเหลือทงสุดท้ายให้สาวอ่อนกินค่ะ ขอบคุณ
เห็นบ่ผัวอีนะมันยังบอก อันนี้บ่แม่น อันนี้ยายเลือด อันนี้ยายเลือด ขายกระปุ้น
<laughs> แม่เลิศว่าซั่น
มันผ่อนอยู่เดือน 4 เลย
แล้วทักเฮาอยู่ แล้วมาหา เอามาทักเฮาอยู่ แล้วคนร้อยเอ็ด เขาขายของ นี่ ก็พี่แม่น้ำไอ้สุดท้าย ท้ายสุดอะไร จะเอากะปิได้ให้เฮากิน อ้าว มีกะปินำพี่น้อง ไม้ทูก็มี ไม้ทูก็มีเด้ หมากพริกอ่อนนำมาโซ่ดงพริกนะ คือเด้ ตะกร้าหนึ่ง อ่อนขายดูกะปิเด้อ ว่าขายกะปิเด้อ
บ่อยาก บ่มักกินอันนี้มัน
ทั้งหลุมมันเด้อ
แล้วแต่คนมัก คนมักเขาก็กิน แต่ผู้ขาบ่มัก
อ่อนขายดูกะปินะ อยากเบิ่งกะปิเด้อ เป็นตาแซ่บ กัดแม่เอาพริกนะ
โยเท่าไหร่กินไง กัดเอาพริก
<laughs>
กินกะเทียมมันก็บ่พอ
นั่นน่ะ แสดงมันอ่อนพอดีเลย โอ้ ถ้วยกะปิอะ
เผ็ดเหรอ
บ่เผ็ดดอก
เออ เผ็ด คนชอบเผ็ด
<laughs> เอาว่าบ่ ตอนนั้นล่ะกัดว่าบ่นะพี่น้อง ทำตาสวดเห็นล่ะ ตาสวดแก้มดูน เป็นนั่นดะ แซ่บอยู่ ของสุดท้าย ท้ายสุด ท้ายสุด สุดท้าย ฮะ
ได้ มันได้
ทื่นนำมาซะ
ทื่นมันหลาน
เจ้าใส่หลายโพดจ้ะ เอาผ้าเจ้าก็ลดลง
ลดมันก็บ่แซ่บ
<laughs>
เฮ้ย หาก็ลดมาแล้ว
พี่น้องมาเด้อ นี่ก็คือบ่เผ็ดแล้ว ถุงสุดท้าย
มื้อนี้ก็พาสะออนเข้ามาแลกเงินพี่น้อง 1000 บาท มื้อนี้นะได้ 658,000 เรทเงินก็มีขึ้นมีลงแต่ละมื้อพี่น้อง มันบ่คงที่เนาะ ก็เลยพามาเลาะตลาดสะหวันนะเขตเลยเนาะพี่น้อง